การเก็บไว้ในอุณหภูมิที่เย็นก็ทำให้เชื้อจุลินทรีย์เนี่ยทำงานได้ช้าลง
แล้วเราจะได้รีดครับว่าวิธีการรีดหรือว่าขบวนการรีดเนี่ยครั้งแรกในชีวิตผมนะสองมือเนี่ยไม่เคยจับนมแพะเลยจะได้จับนมแพะเป็นๆละ <laughs> นี่คือร้านกาแฟนะครับก็เข้ามานี่ต้องปิดหน้าปิดตาก่อนเดี๋ยวจะจำกันไม่ได้ก็ เปิดหน้าให้เห็นแล้วนะว่าเราคือเรา <laughs> วันนี้ มากับ กินให้อ้วนรวยครับก็อยากจะมาเชิญชวนว่าในวิธีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราทำเกษตรกรแบบไหน ที่ ให้ได้รสชาติก็คือหมายความว่าการทำนมวัวการทำนมต่างๆนานาวันนี้จะพามากินนมไก่ครับโอ้ไม่ใช่นมแพะก็คือจะเป็นเรื่องราวของ นมแพะครับนมแพะเขาบอกว่าเป็นเจ้าหนึ่งหรือว่ามีหลายเจ้าในประเทศไทยที่เขาทำ กาแฟนมแพะครับแต่ใครที่อยากจะมาลองชิมกาแฟนมแพะเนี่ย ก็ลองมาชิมดูว่า จะเป็นรสชาติแบบไหน
ก็จะมีความมันของนมแพะแล้วก็จะมีหอมคาราเมลขึ้นมาหน่อยนึงครับ
อ๋อเอาเอาเอาลองดูลองดู
ใช่
นี่คือ
นมแพะคาราเมลค่ะ
นมแพะคาราเมลครับ ชิมเลยจะเหมือนกับกาแฟรสชาติเมื่อกี้ที่ผ่านมาไหมตอนที่แล้ว โอ้ สำหรับคนที่ขับถ่ายยากๆเนี่ยนมแพะบริสุทธิ์เนี่ยมันจะเป็นการทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ปรับความสมดุลของระบบขับถ่ายของเราได้ครับ อ่ะเดี๋ยวจะไปดูครับว่าขบวนการของ นมแพะมายังไงกี่ตัว ถึงจะได้นมแพะหนึ่งขวด ถามว่าอยากไปทำเองไหม ทำเองได้ครับแต่ถามว่าเราจะไปทำเองแน่ก็คงอีกยาวไกลแต่เราอยากให้คุณได้เรียนรู้ครับว่าขบวนการได้มาของนมแพะของที่นี่เนี่ย เขาผลิตเองทำเองครับ
ขอเอสเปรสโซ่แก้วหนึ่งครับเป็นนมแพะมีไหม เหลืออยู่เนาะอ่าได้อยู่เนาะอ่าเราอยากได้กาแฟเอสเปรสโซ่เย็นครับ
ฮะ เอสเปรสโซ่เย็นนมแพะพี่กินนะ
ครับ ครับ
ส่วนผมเนี่ย
กินนม
ได้ชิม
กินนมแพะคาราเมลแล้ว
กินนมแพะคาราเมลหลายๆรสชาติครับ กาแฟ
กาแฟ
เสร็จแล้วเหรอ
เอสเปรสโซ่ แต่เขาบอกว่าอันนี้เอสเปรสโซ่ที่ไม่ได้ใช้นมวัวหรือนมข้นหวานหรือนมอะไรสารพัดที่เกี่ยวกับวัว
ก็ที่บอก ที่บอกเมื่อกี้ก็คือนมแพะ
แพะครับ
เอ อ
อืม
อร่อยใช่ไหมเนี่ย
อร่อย
ฮะ
ถึงไม่ให้พี่กินไง
เออ ร้านภูผาล้อมอยู่ตรงไหนครับ เส้นระหว่างนาด้วงไปเชียงคานครับ กด จี พี เอส เอา แต่เนี่ยอยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำครับ
ก็มีแหล่งพาย
ถัดมาหลังร้านครับ คุณก็จะเห็นโรงเรือนครับ ก็ขอสิทธิพิเศษหน่อยนะ ในการเข้ามาดูครับ อันนี้ อ่า คนที่ไม่ชอบกินแพะนี่ก็จะ ไม่ค่อยชอบนะ อันนี้คือ
นี่คือเป็นอาหารที่เตรียมไว้สำหรับเพื่อจะรีดนมแพะครับ
อ๋อ อ่า อ๋อ ก็ขึ้นไปปั๊บ นี่ นี่มาขโมยกินนม
<laughs> ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นลูกตัวอื่นที่คอย คอยอ่าเป็นเป็นลูกแม่อื่นนะครับ ที่หลุดออกมาก็จะมาแอบแอบกินนะครับ แต่ถ้าไม่ปล่อยเงี้ยครับ
โอ้ มีแอบกินเขาก็ไม่ดีดเหรอครับ
แอบกินครับ อ่าปกติถ้าเราไม่ล็อกคอไว้ก็จะดีดครับ ก็จะเตะลูกตัวอื่น
คือกระบวนการรีดนมแพะ
ครับกระบวนการรีดนมแพะนะครับ ครั้ง แรกสุดหนึ่งก็คือเราเตรียมอาหารให้เขาขึ้น รับ นะครับ เพื่อเข้าซองเตรียมรีดนม
อืม
จากนั้นก็จะทำความสะอาดเต้านมแพะนะครับ ซึ่งที่นี่เราจะทำความสะอาดเป็นพิเศษก็คือใช้น้ำนะครับ ล้างทำความสะอาดเต้านมนะครับ
อื
แล้วก็จากนั้นนะครับเราก็จะรีดเพื่อให้นมที่ค้างอยู่ออกจากเต้าที่จะมีจุลินทรีย์เยอะ
ม อ๋อ
นะครับจุลินทรีย์ที่ค้างเต้าอยู่ เราก็จะรีดออกก่อนนะครับ จากนั้นที่นี่ก็จะใช้ เป็นน้ำยานะครับ เป็นแอนตี้แบคทีเรียก็คือน้ำยาล้างมือเรานะครับ
อืม
เพื่อป้องกันกลิ่นทุกอย่าง
อื
มันความมั่นใจว่านมที่รีดต้องสะอาดทุกครั้งนะครับ
ม เนี่ยครับ
แล้วเราก็จะ
พี่พี่มีความสุขไหมกับการได้
อ่า
ได้ ได้ได้จับนม
ใช่ครับทุกอย่างทุกอย่างอะไรที่ทำต้องเป็นความสุขต้องมาก่อนนะครับในในเรื่องอื่นๆเนี่ยก็จะตามมาทีหลังนะครับ
อืม อืม อืม
ทุกอย่างที่ทำทุกทุกวันนี้ก็คือเราซื้อความสุข จริงๆถามว่าในเรื่องเกษตรกรเนี่ยรายได้อาจจะไม่ได้มากมายอะไรนักแต่สิ่งที่ได้มากที่สุดก็คือความสุขครับอันนี้อันนี้ต้องยอมรับนะครับ
อืม อืม
นอกจากนั้นนะครับ สิ่งที่จะต้องตามมาก็คือผ้าที่จะเช็ดเต้านมต้องสะอาดใหม่
อืม
หนึ่งตัวต่อหนึ่งผืนจะไม่ใช้รวมกันเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไปติดเชื้อ
อืม
ทำให้เต้านมอักเสบเนี่ยมีสูงมากครับผม
อืม ถ้าใช้ผ้าร่วมกัน
ใช่ถูกต้องครับเพราะ
เอาเวลาเราใช้ผ้าพวกในโรงแรมเนี่ยมันจะไม่ติดเชื้อ
อันนั้นอันนั้นต้องซักทำความสะอาดครับ
เวลา
<laughs>
<laughs> อันนี้ล้อกันเล่นนะ
อันนั้นอันนั้น ถ้าจะให้ดีต้องใช้คนเดิมได้ยิ่งดีนะครับ
อ๋อ
<laughs> ถ้าเปลี่ยนใหม่แล้วไม่รู้ใจกัน <laughs> ก็จะฝึกได้ไม่ใช่ใช้ต้องใช้เวลาครับต้องใช้เวลา
เออ
<laughs> ครับผม
อันนี้ครับเราจะมาเข้าสู่กระบวนการรีดนมแพะ
ครับ
ผมอยู่ตรงไหนได้ครับ
จากนั้นนะครับพอเช็ดทำความสะอาดเราต้องเช็คการเต้านมอักเสบ
ฮะ
เช็คเต้านมอักเสบนะครับจะอ่า
อ๋อเช็คเช็คน้ำก่อนใช่ไหม
ครับจะมีน้ำยา ซี เอ็มที
น้ำยาซี เอ็มที
ฮะ
ครับเพื่อเช็คในการเต้านมอักเสบซึ่งตัวนี้เราดูที่
อ๋อ
เม็ดเลือดขาว
อืม
นะครับถ้าไม่มีเชื้อเม็ดเลือดขาวก็จะไม่มาเข้ามายุ่งเกี่ยว
อืม
สีมันจะเปลี่ยนใช่ไหมครับ
ก็ อาจจะมีความหนืดครับจะมีความหนืด
อ๋อ
อืม
นะครับอย่างเงี้ยเราก็สามารถอย่างเงี้ยเราก็เทดูได้เลยครับ
อืม
เทดูอย่างเงี้ยแปลว่าปกติ
อืม
ถ้าอย่างนั้นมันจะออกมาเหมือนกับเป็นเป็น
อืม
น้ำมูกหรือว่า เต้าส่วนอะไรเงี้ยครับจะเป็น
อ๋อเป็นเจลเป็นอะไร
ครับเป็นเจลครับลักษณะเป็นเจลครับเนี่ยใช่ครับเนี่ยเราก็เช็คทั้งสองเต้า
อันนั้นก็คืออักเสบ อ๋อ
ทั้งสองข้างเลยเหรอ
อ๋อ
ครับดีที่สุดครับไม่งั้นกลิ่นติดมาทำไมนมแพะถึงบอกว่ามีความสะอาดก็เพราะว่าความสะอาดแล้วก็คุณเช็คไหมถ้าไม่เช็คกลิ่นก็จะติดทุกตัว
อืม
อืม
แล้วนมแพะเป็นนมที่มีคุณภาพสูงมากเพราะฉะนั้นแบคทีเรียที่เข้าไปเนี่ยจะทำให้ให้เกิดกลิ่นเร็วมากครับตรงนี้ถือว่าเป็นสาระสำคัญที่สุด
อืม อื ม
เป็น
มิน่าเรากินนมแพะที่นี่สังเกตไหมพี่ชาญ เรากินไปเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นสาบของนมแพะ
ไม่มีกลิ่นสาบถูกต้อง
อืม
เห็นไหมว่าที่กินไปเสร็จแล้วปกติเนี่ยเราเราจะเหมือนไม่กินแพะกินสาบนู่นสาบนี่เวลาเรากินนมแพะที่เป็นกวดอ่ะ
ครับ
พอเรากินไปเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะ เหมือนประมาณว่า เหมือนแบบกูคาคอใครที่แบบโหเกลียดนมแพะเนี่ยที่มันมีกลิ่นแบบกินกึกลงไปอยู่คาคอนะ นั่นแหละจะเกลียดมากแต่พอเรากินที่ ภูผาล้อมเสร็จแล้วเนี่ย มันรู้สึกว่าเราอยากมาตามหาว่าขบวนการของเขาเนี่ยเป็นยังไงครับ
อ่า
ครับ
มาดู
อันนี้คือกระบวนการรีดนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการรีดด้วยมือนะครับรีดด้วยมือแล้วเราก็จะใช้ขวดปากแคบเพื่อให้ฝุ่นหรือว่าเชื้อทุกอย่างนะครับตกลงไปเจือเจือให้น้อยที่สุดแล้วก็ขวดควรจะเอียง
อืม
สี่สิบห้า องศานะครับเพื่อไม่ให้ฝุ่นละอองต่างๆเข้าไป
อื
ปนเปื้อนนะครับการรีดก็จะใช้นิ้วบีบ
ม อืม
นะครับแล้วก็รัดเข้าไป ซึ่งตรงนี้ต้องใช้เวลาฝึกพอสมควรนะครับดูเหมือนง่ายแต่ให้รีดหลายๆคนที่มาทดลองแล้วค
อืม อืม่
อนข้างทำไม่ได้กันครับ
ไม่เหมือนบีบนมที่บ้าน
อันนั้นมันจะมีเสียงตามมาคนละเสียงครับ
<laughs>
ครับ
พุ่งจี๊ดเลยเนาะ
ครับ
เออ
จะลองไหมครับจะลองดูไหม
เออ
สนใจครับสนใจ
อ่าสนใจครับ
สนใจเดี๋ยวขอขอให้ให้พี่
นี่อ่า อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวผมให้รีดให้ให้เต็ม
ให้รีดให้เสร็จก่อน
ขวดนี้แล้วกัน
ตัวหนึ่งนี่จะได้กี่กี่ลิตรครับ
อ่าตัวหนึ่งได้โดยโดยปกติทั่วๆไปนะครับเราไม่เร่งอะไรจนเกินไปเนี่ยก็ประมาณสองลิตร
อืม
นะครับตัวหนึ่งครับสองลิตรต่อหนึ่งวันครับ ก็คือให้อาหารทั่วๆไปปกติไม่เร่งหัวอาหาร
อืม
จนเกินไปเพราะว่าที่นี่เราพยายามที่จะทำให้เป็นธรรมชาติมากที่สุด ต้องทำให้ได้เห็นกันทุกคนครับว่าอ๋อนี่คือกระบวนการวิธีการ ซึ่งอีกสักไม่นานครับตอนนี้เราสั่งเครื่องรีดนมเข้ามาแล้วครับเพราะเนื่องจากว่ามีปริมาณเยอะขึ้น
อืมอืม อืม
ก็ถ้าหากจะรีดด้วยมือก็คงสู้ไม่ไหว ก็ต้องเราก็ต้องผ่อน
อืม มีความสุขนะกับการให้จับนมเนี่ย
ครับ
โอ้เต็มขวดแล้ว
อ่ะ
อ่าครับเต็มอันนี้ขวดหนึ่ง
เต็มขวดแล้วได้เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร
อันนี้ตัวนี้ขวดนี้ประมาณสักอ่าหกร้อยซีซี
หกร้อยซีซี
หกร้อยซีซีแต่ว่าถ้าเรารวมฟองแล้วอาจจะเป็นห้าร้อยเศษๆ
อืม
นะครับก็คือเราเราต้องคือตรงที่ส่วนที่เป็นโปรตีนก็จะเป็นฟองส่วนใหญ่นะครับโปรตีนโปรตีนนมแพะนี่จะอยู่ประมาณ
ก็เท่ากับว่าได้ประมาณตัวละสี่ขวดนะฮะ
อ่าประมาณนั้นครับโดยประมาณถ้าเรารีดแบบว่าทั้งวันนะครับสองครั้งรวมกันหรือถ้าวันเดียวก็ประมาณนั้นนะครับ รีดเสร็จปุ๊บเราก็จะไปเก็บใส่ถังเก็บ
อืม
เก็บอยู่ข้างหลัง
นะทั้งเก็บ
อ๋ออยู่ข้างหลัง
อ๋อ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็จะแช่น้ำเย็นไว้ด้วยนะครับแต่วันนี้ก็เนื่องจากว่า ด้วยความที่เร่งด่วนนิดนึงก็จะคือการเก็บไว้ในอุณหภูมิที่เย็นก็ทำให้เชื้อจุลินทรีย์เนี่ยทำงานได้ช้าลงก็คือการ ช็อกเชื้อนะครับให้เชื้อเจริญเติบโตนะครับก็จะก็จะทำให้เชื้อเจริญเติบโตได้ช้าแต่แต่จริงๆเราต้องแช่เย็นนะครับมีมีน้ำเย็นล่อ
อืม อืม
รอไว้รอเย็นไว้
อันนี้คือสูตรนะครับเขาก็ไม่ได้บอกกันหรอกเกษตรกรเขาไม่บอกแต่ที่นี่เนี่ยถ้าคุณอยากมาเรียนรู้ที่ภูผาล้อมเนี่ยคุณก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ครับเพราะว่าจังหวัดเลยเนี่ยจะมีเรื่องของเกษตรกรที่รู้เรื่องของ
ลองลอง ไม่ได้บอกครับ ครับ
แพะรู้เรื่องของอาหารสัตว์เนี่ยให้คุณได้เรียนรู้อีกเยอะเลยครับถ้าคุณมาเรียนรู้เนี่ยคุณก็จะได้เห็นครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วนะครับ
ครับ
เห็นแล้วแต่ทีนี้สิบตาว่าไม่เท่าสิบ
มือคำ
มือคำ
ใช่ครับต้องลองครับ
อ้าว จัดล้าง
นี่ทำ
ครับผม
มือ
นะครับอย่าไปขยำนะครับ
ไปล้างมือกัน ไปล้างมือกันล้างมือ
เดี๋ยว
ล้างมือล้างมือ
กัน
ล้างมือก่อนครับ
ล้างมือครับ
ล้างมือครับความสะอาดเนี่ยต้องมาเป็นข้อสำคัญที่สุดครับ ล้างแบบหมอเนี่ยจะล้างถึงแขนเลยนะ
โอ้โห
เหมือนเอาจริงๆหมอปศุสัตว์เนี่ยเวลาเขาล้างเนี่ยเขาจะล้างถึงแขนเลยนะ จริงๆเวลาเขาจกทวารน่ะเพื่อไปทำหมันน่ะ
เออใช่
ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ไอ้ผสมเทียมอ่ะล้วงเข้าไปแล้วไปจับอะไรไม่รู้
อืม แสดงว่ากินข้าวเหนียวปนข้าวเจ้านะเนี่ยใช้คำว่าจก
จบ
ไม่ได้ว่าล้วงเลยนะใช้คำว่าจก
อันนี้แหละ อันนี้แหละคนขอนแก่นไง
คนขอนแก่นนี่หว่าโอ้ยเนี่ย
อืม
ไม่ต้องใช้แคนก็เป็นไปได้นะ
เฮ็ดโอ้โห ผ้านี้ก็ต้องซักตลอดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้พอเสร็จขบวนการนี้ก็ต้องซัก
ใช่ครับหนึ่งตัวต่อหนึ่งผืน
โอ้โหอันนี้บีบจนเหี่ยวหมดเลยเหลือเต้าเดียวกี้เห็นพี่เขาบีบเขาบีบบีบข้างบนเสร็จ
ครับอ่ามันทำไมไม่ออกใช่ไหมครับ
ปั๊บ ใช่ใช่
ต้องใช้อ่าระหว่างสองครับใช่ครับตรงนี้ล็อกแล้วก็บีบครับอ่า
ฮะ อ๋อ
ครับ
ใช้ตัวนี้ล็อกเข้าไป
ครับแบบไล่ไล่จากนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยครับ
อ๋อปั๊บอ๋ออ๋อผม
ต้องล็อกให้อยู่นะครับ
ล็อกก่อน
ล็อกให้อยู่
ครับดูแล้วเหมือนง่ายนะครับแต่ว่าเวลาฝึกจริงๆ
อ๋อรู้แล้ว
เออ บีบแรง
มันเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บใช่ไหมฮะ
แต่ผมตอบแทนแพะนะครับ ถ้าผมไม่ใช่แพะ
อ๋อ ปั๊บแล้วล็อก
ถ้าเจ็บก็จะ
ล็อกเสร็จแล้วก็
ล็อกแล้วก็ไล่ลงไป
เหมือน
ครับ
เหมือนกับที่คุณบีบถุงครับต้องต้องไปเอาถุงพลาสติกอะมาฝึกบีบเหมือนกับทำขนมเค้กอะครับ
ๆอืม อ
ใช่ใช่ทำขืนม
ม
อ่า
เค้กทำลูกชิ้น
ปั๊บเหมือนทำลูกชิ้นปั๊บแล้วก็ล็อกเข้าไปปั๊บแล้วก็กำแล้วก็ปั๊บ ทำไมเต้านี้มันได้น้อย <laughs> เห็นไหมครั้งแรกในชีวิตของผมนะที่ รีดนมแพะ
แพะกับวัวเนี่ยเขาเรียกเหมือนกันไหม
ต่างกันครับ
อ๋อ
เป็นไงเป็นไง
ไป ฮะ
เป็นไง ปั๊บ
คือคือคืออันไหนๆทำก็ทำให้มันเต็มขวดเลย
เต็มแล้ว
โอ
โอ้
เก่ง้เว้ย
ถือว่า
สำเร็จ
เป็นการทำงานที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตผมครับ ในการรีดนมแพะครั้งแรกในชีวิตผม ที่สามารถรีดนมแพะได้เต็มขวด อันนี้คือขบวนการที่เราได้เห็นแล้วนะว่า การเลี้ยงแพะ ก็คุณต้องมาศึกษาเองครับ การรีดนมแพะเราทำให้เห็นแล้วว่า รีดอย่างนี้แหละ ส่วนเรื่องราวต่างๆ นานาที่จะทำให้คุณได้เห็นครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่า เรื่องราวของนมแพะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะสามารถทำให้เรารู้และก็รอดในการประกอบอาชีพได้ครับ
คุณรู้ไหมว่าปริมาณเนี้ยหนึ่งร้อยห้าบาทนะขวดเนี้ย
กว่านี้เหรอ
ใช่สามขวดร้อย
โอ้
ใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าคิดแล้วก็สองร้อยซีซีเราจะจำหน่ายปลีกอยู่ที่ขวดละสามสิบห้าบาท แต่ถ้าทำเป็นสามขวด
อ่า อ่า
อืม
ก็คือหนึ่งร้อยบาท
อ่าอันนี้คือพี่ลุยเนี่ยคือหนึ่งร้อยบาทเลยนะ
นะครับซึ่ง ครับก็คือ
โอ้โห ตัวหนึ่งได้สองร้อยบาท
ใช่ครับถูกต้องครับ ทีนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมีการพัชไลซ์ก่อน การพัชไลซ์ก็คือการไปฆ่าเชื้อโดยใช้ความร้อนที่
อืม
อืม
เจ็ดสิบเอ็ด องศา
แต่มันก็จะหายไปอีกใช่ไหมครับ
อ่าหมายถึง
นมมันจะหายไปอีกหน่อยไหม
อ่าไม่ถามว่าหายนี่ปริมาณน้อยมากครับน้อยมากครับ
อ๋อ
อืม
ก็คือเราเราปิดคือทุกอย่างมันจะอยู่ในระบบปิดหมดแล้วก็แต่ว่าควบคุมอุณหภูมิที่
อ๋อ
เจ็ดสิบ องศาเพื่อให้นมคุณคงคุณค่าได้มากที่สุดครับแล้ว
อืม
อ๋อ
ก็ทำให้เย็น
อืม
เย็นก็เพื่อที่จะช็อกเชื้อช็อกเชื้อก็คือการหยุดเชื้อ
กระทันหัน
ใช่ครับหยุดเชื้อให้ให้เจริญเติบโตจะได้อยู่ได้นานเก็บไว้ได้ถึงสิบวัน
แล้วถ้าถ้า อ๋อสิบวัน
ครับประมาณสิบวันแต่ที่นี่เรา
อืม
อ๋อ
เราพยายามที่จะขายวันต่อวันจำหน่ายวันต่อวันก็คือเราจะไม่ผลิต
นี่น่าเรามาสั่งปั๊บไม่มีครับเหลือเพียงแค่ขวดเดียวเราก็ได้กินแบ่งกันระหว่างสองคนครับ
เยอะ ขวดเดียว
ขายดีครับขายดี
เดี๋ยวแต่แต่บางคนนะครับถ้าไม่กลัวเชื้ออ่าหลายๆครับหรือบางศาสนานี่ชอบนมสดๆ
อ่าฮะ
ถือว่าได้คุณค่าที่ดีมาก
คือเป็นขวดอย่างนี้กินได้เลย
อืม
คือกินสดๆได้เลย
อ๋อ
อืม
ครับก็คือแพะถ้าเขาบอกว่ามีการตรวจเชื้อผ่านเชื้ออะไรทุกอย่างซึ่งแพะทุกตัวเราจะมารีดจำหน่ายอย่างเงี้ยเราก็ต้องส่งตรวจเลือดแล้วก็ส่งนมไปวิจัยว่าผ่านคุณมีคุณภาพตามที่อย.กำหนดไว้หรือไม่
อืม อืม อ
อื
ครับนั่นนั่นนั่นคือ
ื
ม
ม
สิ่งสิ่งที่เราจะต้องทำเป็นสินค้าได้
ฟังพี่เขาพูดแล้ว อย่าดูแค่ YouTube แล้วเมื่ออยู่ผ่านจอมือถือ หรือว่าผ่านจอทีวี แล้วไปทำแต่ต้องมาเรียนรู้ครับ สิ่งที่คุณต้องมาเรียนรู้มีอยู่แล้วครับ ว่านักวิชาการในประเทศไทยเนี่ยเขาพร้อมที่จะให้ข้อมูลคุณอยู่แล้วครับ ขอขอบคุณครับพอ
ครับผมครับ
ที่พามาขอบคุณครับ
ครับผมครับยินดี
อืม
จบคลิปแล้วเด้อ
ยินดีครับ
<laughs> อ่ะ
ครับผม
นี่